ไปไปดูซิว่า พ่อค้าแม่ค้ามาตั้งร้าน กันหรือยังไปตีสี่สิบนาทีแล้วไปไปกัน
สวัสดีค่ะเพื่อนๆคะวันนี้นะคะพี่กุ้งจะพามาเอ่อชมตลาดนัดวันอาทิตย์นะคะ ตลาดต้นไม้วันอาทิตย์ที่สิงห์บุรีอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาดูบรรยากาศยามเช้าตรู่เวลาตีสี่สิบนาทีนะคะ ที่ตลาดต้นไม้พี่กุ้งเริ่มจากสามแยกเอ้ยสี่แยกเอ่อในจันหนวดเขี้ยวนะคะ ไปถึงสามแยกบุ้งกี่นะคะ ระยะเวลาประมาณ เกือบเกือบสองกิโลนะคะ เดี๋ยวพี่กุ้งจะขับพาเพื่อนๆชมนะคะว่าตอนนี้เอ่อเขาบอกว่าตลาดที่เนี่ยเริ่มตั้งแต่ ตีสี่เป็นต้นไป พี่กุ้งมาถึงเนี่ยตีสี่เกือบเกือบเกือบตีสี่หน่อยๆละอืมก็จริงนะคะพ่อค้าแม่ค้ามาตั้งร้านกันแล้วนะคะ ก็มีตั้งแต่รู้สึกว่าเขาจะมาจองพื้นที่กันตั้งแต่เมื่อ เอ่อตอนเย็นแล้วตอนเย็นเริ่มมาจับจองกันนะคะ เย็นของวันเสาร์นะคะเอ่อแล้วเช้าวันอาทิตย์เนี่ย พ่อค้าแม่ค้าเริ่มมาตั้งร้านค้ากันแล้วนะคะ ฝั่งเนี้ยเดี๋ยวพี่กุ้งเริ่มเริ่มมาฝั่งนี้ก่อนเนาะฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งที่มาจากทางแยก เอ่อในจันหนวดเขี้ยว ตรงเนี้ยก็จะเป็นฟุตบาทก็จะมีพื้นที่ให้วางค่อนข้างเยอะนะคะเอ่อแล้วก็ ไฟก็จะส่วนใหญ่จะเป็นไฟเหลืองๆ ถ้าเพื่อนๆอยากมา ชมตลาดช่วงเช้าแบบแบบ อยากมาชมตลาดช่วงเช้าแบบนี้นะคะ ก็แนะนำให้พกไฟฉายมาด้วยนะคะ พกไฟฉายมาด้วยก็จะทำให้แบบเออส่องลายไม้ได้ชัดเจนขึ้น ทีนี้ พี่กุ้งมาที่เนี่ยพี่กุ้งแบบเอ้ยอยากรู้ว่าเขาตั้งตั้งแต่ตีสี่จริงไหม <laughs> ไม่ได้ว่าเขาโกหกหรือจะพิสูจน์อะไรนะ คืออยากเห็นบรรยากาศว่าเออเนี่ยเขามากันอย่างนี้เอออะไรยังไง ซึ่งเออมาแล้วก็ก็ดีนะคะ รู้สึกรู้สึกว่าเออมันทำให้เราแบบมีเวลาได้ได้พูดคุยกับพ่อค้าแม่ค้าเยอะ เพราะว่ายังไม่ค่อยมีลูกค้าเข้ามาร้านเท่าไหร่อะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้วพี่กุ้งติดใจตลาดที่นี่นะคะ อย่างหนึ่ง ติดใจในเรื่องของอัธยาศัยของคนในพื้นที่ของพ่อค้าแม่ค้าที่มาขายที่นี่อะค่ะ ยังมานี่ยังไม่เคยเจอพ่อค้าแม่ค้าคนไหนเหวี่ยงเลยนะคะ <laughs> เหวี่ยงแบบเออแบบ อะไรอะพอไม่ซื้อแล้วก็ถอดหน้าถอดตาอะไรอย่างเงี้ยเออไม่เคยเจอนะ อันนี้พี่กุ้งก็แนะนำนะคะ ถ้าใครจะมาก็พักที่ชัยแสงวิลล่าก็สะดวกดีนะคะ ไม่ต้องหาที่จอดรถเลย คือออกจากโรงแรมมาก็เลือกเดินได้เลยว่าจะไปด้านซ้ายหรือด้านขวานะคะเออซึ่ง เอ่อพี่กุ้งเนี่ยรอบนี้พี่กุ้งก็จอดไว้ที่หน้าโรงพยาบาลหมอบรรเจิดนะคะ เราก็เริ่มเดินจากตรงนั้นมา แต่ที่ถ่ายเนี่ยพี่กุ้งมาจากออกมาจากโรงแรมไงพี่กุ้งนอนโรงแรมที่ถัดออกไปอีกนิดนึงนะคะ ชื่อว่าเอ่อเซ็นทรัลพาร์คแมนชั่นก็จะราคาเซลล์ถูกนะคะเออพี่กุ้งก็นอนโรงแรมถูกๆนี่แหละเออ ก็มานอนกันตั้งแต่คืนวันเสาร์ แล้วก็ อ่า เช้าอยากเห็นบรรยากาศยามเช้าที่นี่ นะคะ เมื่อกี้ผ่านมาลืมบอกว่า ปาท่องโก๋อร่อยมาก เมื่อต้นคลิปนะคะ ปาท่องโก๋อร่อยมากจริงๆนะคะ เนี่ยค่ะ เขามาถึงเขาก็มากั้นเขตไว้ละ ว่า เอ้ย พื้นที่นี้เป็นพื้นที่ฉันนะ อืม ฉันมาถึงนี่ฉันก็สามารถจอดแล้วก็เอาของมาวางได้เลย อะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งมองแล้วก็คือน่าจะเป็นล็อกประจำนะของพ่อค้าแม่ค้า เออ คนที่มีล็อกประจำเขาก็จะ เอ่อ เป็นการ ในความคิดพี่กุ้งนะ พี่กุ้งคิดว่าเขาน่าจะมา เอ่อ จองล็อกไว้เพื่อให้รู้ว่าอาทิตย์นี้ฉันมาขาย <laughs> เพราะว่า เพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าน่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าในโซนเนี้ย พี่กุ้งว่าน่าจะ เป็นพ่อค้าประจำนะ น่าจะเป็นเจ้าประจำ ก็เลยได้ล็อกต้นๆจากตลาด และ อ่า จากฝั่งทางด้าน ตัวตลาดสดเป็นต้นไม้ พี่ว่าน่าจะ พี่ว่าเขาน่าจะเป็นแบบ เอ่อ ขาประจำ ส่วนขาจรก็จะหลุดโค้งเลย เอ่อ สามแยกบุ้งกี่ไปเนี่ย ก็รู้สึกจะเป็นพวกขาจรละ ที่ไม่ใช่เจ้าถิ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าไม่ได้มาขายประจำก็จะได้หลุดโซนนั้นไป อืม พี่กุ้งก็วันนี้ก็ เอ่อ ช่วงเช้าตีสี่วันนี้นะคะ ก็จะขับ พาเพื่อนๆดูจนถึงแค่สามแยกบุ้งกี่นะ เพราะว่าหลุดสามแยกตรงนั้นไปแล้วมันก็ยังไม่มีพ่อค้าแม่ค้ามาตั้ง ด้วยความที่ว่าเหมือนกับไฟทางก็ไม่ค่อยมี มันไม่เหมือนตรงเนี้ย ตรงเนี้ยจะมีไฟทางช่วย อ่า ทำให้พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเขามาจอดแล้วก็ขนของได้สะดวกนะ เพราะว่า เออ มันมีไฟทางช่วยให้เห็นอะไรเงี้ยค่ะ พี่กุ้งดูดูแล้วเนี่ย ประมาณพ่อค้าแม่ค้ามาตั้งร้านกันประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปได้เลยนะ โอ้ มาตั้ง โอ้ เกินครึ่งนะ ดูแล้วเกินครึ่ง เพราะว่ามันจะมีสองฝั่งนะ เดี๋ยวพี่กุ้งก็จะขับพาวน กลับมาดูอีกฝั่งหนึ่ง เพราะว่าถนนเส้นนี้จะขาย จะขายต้นไม้ทั้งสองฝั่งเลย อืม ทั้งสองฝั่ง แล้วก็ แต่รู้สึกฝั่งเนี้ยมัน มันจะ ที่พี่กุ้งพาดูอยู่เนี่ย มันจะร่มนิดนึงนะ อืม เป็นฝั่งร่ม แล้วก็พื้นที่เดินแบบไม่ ไม่ ไม่เสียวตูดอะ <laughs> ภาษาบ้านๆ ไม่เสียวโดนเฉียวก้นอะไรอย่างเงี้ย เพราะอีกฝั่งหนึ่งมันจะติดถนน มันจะติดคลอง แม่ค้าก็จะไม่ค่อยแบบ เออ มีพื้นที่ขายเท่าไหร่นักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็เยอะเลย เท่าที่เห็นคือแบบก็คึกคักแล้วนะ นี่มาตีสี่หน่อยๆก็คึกคักแล้ว เพราะว่ารู้สึกว่าส่วนหนึ่งเราจะเห็นว่าพ่อค้าแม่ค้าด้วยกันเองอ่ะก็จะมา มาดูมาเอาของจากอีกร้านนึงไปขายร้านตัวเอง แบบ แบบว่า อ่า ร้านฉันยังไม่มีไม้นี้อะไรอย่างเงี้ย ก็มา หาไม้ไปขายที่ร้านของตัวเองกันอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้ข้อมูลที่แบบเออพี่กุ้งมาแล้วก็ รู้สึกว่าเออมัน มันก็ทำให้เราได้ได้มีความรู้เพิ่มขึ้นนะว่าอ๋อพ่อค้าแม่ค้าบางทีเขาก็รู้จักกันนะเป็นพันธมิตรกันมีไม้ก็อาจอ่าส่วนนี้ทำตัวนี้อ่าฉันก็ซื้อจากส่วนนี้อ่าส่วนนี้ทำตัวนี้มาอ่าก็แลกเปลี่ยนกันมาขายแบ่งๆกันขายอะไรเงี้ยค่ะ รู้สึกว่าเออก็มันการอ่าขายแบบนี้ก็ดูเป็นเขาเรียกอะไรอะเขาดูดูดูมีความเอื้อเฟื้อกันมีการแบ่งปันกันอะไรเงี้ยค่ะอืมเป็นสังคมที่ช่วยกันสนับสนุนกันนะพี่กุ้งดูแล้วเออมาตลาดนี้แล้วพี่กุ้ง happy อะมีมีความสุขอะเดินไปเออก็รู้สึกแบบเออดีอะพ่อค้าแม่ค้ายินดีที่จะเอ่อให้ข้อมูลหรือว่าเอ่อพูดคุยเหมือนไม่ซื้อแต่เข้ามาคุยก็ยังดีอะเออสโลแกนเนี้ยที่เนี่ยเออแบบเราทำให้เราแบบกล้ากล้าที่จะถามบางครั้งก็แบบเอออยากถามอะเกรงใจเหมือนเราไม่ได้ซื้อเขาอาๆนี่ก็จะสุดทางแล้วสุดถนนพอหลุดหลุดโค้งนี่ไปก็เห็นแล้วเห็นไหมมันจะมืดๆแล้วโซนนี้มันก็จะเหมาะกับคนที่แบบไม่ใช่ขาประจำเขาก็จะจะมาต่อขายต่อกันตรงนี้เนาะอ่าอันนี้ก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งของถนนนะพี่กุ้งขับกลับมาแล้วตรงนี้แหละค่ะที่ว่าแบบไม่ค่อยมีพื้นที่ส่วนใหญ่เขาก็จะขายแบบอ่าขนลงจากท้ายรถแล้วก็วางอยู่ท้ายรถเลยนะเออวางอยู่ท้ายรถแล้วก็พื้นที่จะน้อยนิดนึงเวลาเอ่อช่วงที่มีรถขับผ่านอะไรก็ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงอะไรเงี้ยนะคะแต่ส่วนใหญ่ตรงนี้รถเขาก็จะวิ่งวิ่งกันไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่แต่เราอะก็จะเสียวเรื่องของมอเตอร์ไซค์ <laughs> มอเตอร์ไซค์ขับอะไรเงี้ยส่วนใหญ่คนในพื้นที่เขาจะใช้มอเตอร์ไซค์ในการที่แบบเออขับมาดูต้นมงต้นไม้นี่กางมุ้งรอกันเลยทีเดียวเชียวนะคะเออโซนนี้ก็ต้นอ่าโซนนี้เขาจะเอ่อยังไม่ค่อยมีพ่อค้าแม่ค้ามาเท่าไหร่นะคะด้วยความที่ว่ามันมืดอะแหละพี่ว่าเนี่ยดูดิขายกันมืดๆวางกันอย่างนี้เลยอ่าบางคนก็เตรียมไฟมาอะไรอย่างเงี้ยเออแต่คึกคักนะคะเดี๋ยวเขาจะเหมือนกับว่าจะทยอยทยอยมากันเดี๋ยวพี่กุ้งก็จะมีอ่าบรรยากาศยามเช้าตรู่มาให้เพื่อนๆชมอีกทีนึงอะไรเงี้ยส่วนในในคลิปนี้เราก็จะพาเพื่อนๆมาดูอ่าบรรยากาศยามเช้าพ่อค้าแม่ค้ากำลังตั้งวางของกันเอ่อพ่อค้าแม่ค้าเลือกซื้อของหรือเอ่อจริงๆช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบเราได้สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับพ่อค้าแม่ค้าเลยนะคะ <laughs> ได้คุยเยอะขึ้นได้คุยเพราะคลิปก่อนไม่ได้คุย <laughs> พี่กุ้งเกรงใจเขาก็อยากจะขายของไอ้เราจะเข้าไปถามก็กระไรอยู่อะไรเงี้ยเออคลิปนี้เลยบอกเลยว่าเมาส์มอยกับพ่อค้าแม่ค้าแบบสนุกมากสนุกจริงๆชอบค่ะแล้วก็อยากไปอีกนะเออไปคราวหน้าเราแอบเอาต้นไม้ที่บ้านเราไปขายด้วยดีไหมเนี่ย <laughs> อันนี้พี่กุ้งจะจอดรถอยู่ที่หน้าโรงพยาบาลหมอบรรเจิดนะคะอ่า